วิธีทำคลิปแบ่งหน้าจอให้เป็น สอง ส่วน แต่ให้เล่นทีละคลิปแบบนี้นะครับทำยังไงไปดูกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเอาคลิปเข้าไปตัดต่อในแอป capcut ได้เลยนะครับ จะเป็นคลิปที่เราพูดหรือว่าเป็นคลิปสินค้าก็ได้ ทุกคนจะเลือกมาเป็นแบบ สอง คลิป หรือว่าเป็นแบบคลิปเดียวที่ถ่ายยาวๆก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ ก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็มาแบ่งคลิปนะครับ ว่าท่อนแรกจะให้พูดถึงตรงไหน และท่อนที่สองจะให้เริ่มต้นและสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับจากนั้นก็กดไปที่คลิปที่ต้องการให้อยู่ด้านบน และให้สังเกตด้านล่าง และเลื่อนหาคำว่า Overlay และกดไปที่ Overlay ได้เลย ต่อมาก็ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่า Mask นะครับ และกดไปที่ Mask และเลือกคำว่าแนวนอน จากนั้นก็ให้ทุกคนเลื่อนเส้นสีเหลืองลงมาประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับส่วนบนและก็ส่วนล่างให้อยู่กึ่งกลางให้ได้มากที่สุดนะครับพอปรับเสร็จก็ให้ทุกคนกดไปที่คลิปด้านล่าง และเลื่อนหาคำว่า Mask อีกครั้งนะครับ แต่รอบนี้จะให้ทุกคนกดเลื่อนเส้นลูกศรสีขาวลงมาเพื่อให้คลิปดูกลมกลืนกันแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปก็มาที่ท้ายคลิปตัวล่างและเลื่อนหาคำว่าตึงและกดไปที่ตึงเลยครับ เสร็จแล้วก็ไปที่หัวคลิปด้านบนต่อเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่าตึงเหมือนเดิมเลยนะครับพอเสร็จแล้วทุกคนจะสังเกตเห็นเส้นแบ่งระหว่างคลิปบนและก็คลิปล่างนะครับ ให้กดไปที่คลิปที่เราตึงมาด้านบนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลากมาให้เท่ากันกับคลิปด้านล่างแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่คลิปที่เราตึงไว้ด้านล่างก็ลากไปให้เท่ากันเหมือนตัวข้างบนเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่ทุกคนทำตามนี้ก็จะได้คลิปแบ่งหน้าจอที่เล่นไปทีละคลิปเท่ๆแบบนี้แล้วนะครับ